มึงเคยหลอกขายของใครมากที่สุด
มึงเลยพี่มึงเลยพี่ มึงเลยพี่เสื้อที่ใส่ไปงานศพครับช่วยซื้อหน่อยครับ
อ่า อ่า
ไอ้ห่อเพื่อนพี่ซันนี่สุวรรณไมธานนท์อะ
อ่า
วัดรอบอกสิวัดรอบอกเฮียอะไรกูไม่ได้ไปวัดนั้นไอ้สัตว์เราไม่ได้กวนตีนเรา
จริงหรือไม่ที่มึงอ่ะถ่ายรายการแล้วมึงไปแกล้งสลบเข้าโรงพยาบาลเพื่อให้พี่มดดำซื้อมือถือให้มึง
เฮ้ย
อันนี้การตลาดไม่เคยบอกใครนะ กูเป็นห่วงมึงเดี๋ยวเข้ามาเอาไอโฟนด้วยเออครับแม่เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วครับ ครับแม่ได้ครับแม่แม่แม่ให้ไปเอากี่โมงอ่ะ
นั่ง เราอยู่กันที่ห้าสิบสี่แคมป์ก็คืออยู่ในซอยลาดกระบังห้าสิบสี่ไอ้ที่วันนี้มันรายการมันดู mood and tone น่ารักนะมันดูแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมันไม่ค่อยไม่ก้าวร้าวอะ
เราไปเล่นเวเก้าล้าวไมโอ๊ตเราเป็นพิธีกรน้ำดี
เปิดแบบเป็นทางการให้หน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ CAMPปลิ้นครับ
แคมปิ้นครับ
ตอนนี้หมาเดินมาแล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะครับไปลูกไป
เป่งมาเลยนะครับเดิน
ครับผมเดินโอ้โหดูดูแซวหมากูแล้วอะมึงพูดเมื่อกี้รายการน้ำดีให้พูดจากันเปิดกันแบบดีๆพี่ป๊อป
นี่ ไอ้เหี้ยก็มันเป็นธรรมชาติของหมาหรือเปล่าวะ
ก็ไม่ต้องไปพูดถึงก็ได้
แล้ววันนี้เต็นท์เป็นไงคะเต็นท์สวยสมเกียรติกับแขกรับเชิญป่ะคะพี่โอ๊ต
เหมือนกูสองคนมางานบวชอะ กูกูแต่งงี้เพื่ออะไร
ได้แบบเป็นผู้ใหญ่กับกำนันไงพี่โอ๊ตแขกรับเชิญเดี๋ยวเขามาแล้วนะ
ใครเป็นผู้ใหญ่ถ้าไอ้เฮียเนี่ยไม่ใช่ แม่งจะเป็นเด็ก
เฮ้ยมันมา
เนี่ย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 มันต้องวนออกไปข้างนอก
บอกแล้วเล่น เล่น
ไอ้แจ๊
ลำบากด้วย
โอ้โหแล้วแม่งจอด
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เจอกัน
สวัสดีทำไมมึง
เอาจะทำเฮีย
แล้ว
เจอกูมา
อะไรล่ะ เอาจริงนะมึงใส่กางเกงอีเซ่จนกูอยากจะกลับไปขายให้หมดเลย
ใส่ตามพี่ไงมาในคอนเซ็ปต์ว่าแต่งตามพี่แต่วันนี้มานี่เอามาขายโดเรมอนกุชชี่ใส่เป็นโดเรมอนของถมเลยอะ
เคยขายของแพงที่สุดเท่าไหร่
สองแสน
คืออะไร
เฮ้ย
รูปพี่อะที่พี่โง่ซื้อ
ไอสัตว์อันนั้นมันนับเป็นชิ้นมันชิ้นละแสน
อ๋อเหรอแพงสุดเหรออ๋อแบบบิกแบบบิกไม้ซื้อมาประมาณแสนเก้าพี่ป๊อปขายไปสี่แสน
เจ้ขายใคร
ไอ้โง่ไอ้ชื่อเฮียอะไรไม่รู้ไอ้เฮียเนี่ย มีตังค์เดียวไม่ได้ด้วย
เมย์เขานั่งดูอยู่มันก็ตามล่ามึงนะ
ช่างแม่งเลยมันซื้อมันแต่มันมันโชคดีแล้ว
อ่ะทำอะไรกันบ้างคุณหยงวันนี้
ตบมือทำไมอ่ะ
ตบตบมือให้เวลาไปคัดของหัวคลิปอะ
วิชานี่วิชามาเรียนอะเพราะไอ้ขอของดารานี่ไม่มีอย่างนี้นะ production ใหญ่ๆไม่มีนะ
แล้ว แล้วที่มึงไป
ก็มึงมันกล้องเดียวมึงจะตบมือทำพ่อมึงเหรอ อ้าวนี่ทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวให้ทำกระเพาะปลาค่ะ
กระเพาะปลา
ใช่กระเพาะปลา
ถามว่ากูเคยทำไหม
ทำง่ายมากเตรียมของไว้ให้หมดแล้วพี่ป๊อปแค่ปรุงบางอย่างเฉยๆ
ไอ้เชี่ยพี่ป๊อปแม่งจริงจังแล้วว่ะไม่ใช่พี่ป๊อปพี่ป๊อปนั่งกลางพี่ป๊อปขยับเก้าอี้เลยพี่หยงเริ่มไง
เติมน้ำก่อนเลยค่ะ
มึงมึงทำกับข้าวเป็นป่ะแจ็ค
เป็นหนูพี่
ทำอะไรอร่อย
ไข่ผัดหมูครับไข่เอาไข่กับผัดผัดกับหมูหมูคลุกๆครับ
แล้วอย่างอื่นอ่ะไม่เป็นหรอ
เมนูเดียวเลยพี่ ไข่ผัดหมู
แล้วบอกทำเป็น
พี่แจ็คเดี๋ยวมีมีของมาให้ขายค่ะฝากขายให้หน่อยอ่ะ
มันมีคานออยู่แล้วนะ พี่เตรียมมา อันนี้มาจากบ้านเลยเป็นกางเกงวินเทจใส่แล้วสบาย
เออ
แน่นอน ให้ไหมให้ปล่อยไหมเนี่ยอันนี้เจ็ดร้อยนะอันนี้ยินยินยินไอ้นี่ยินเหม็นน่ะ ใส่ใส่หลายวันแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
อันนี้นะบอกให้นะนี่มีเรื่องราวนะอันนี้คือเป็นเป็นแนวแบบว่าถ้าใครเอาก็รีบ ซี เอฟ เพราะมันหายากแล้ว
นี่
นี่เลย บ้านกงเต็ก บ้านนี้ราคาใน ซี เอฟ ได้เลยนะผมบอกก่อนนะไม่ได้ซื้อตอนคืนด้วย
เออ
ทำไมอ่ะ
เล่นไงวะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ได้ซื้อตอนวัน
เออไม่นี่บ้านนี้หลังนี้ไม่ได้ซื้อตอนวันนะ
ทำไมครับ ต้องดาวต้องดาวต้องดาวเอาโอ้โหไอ้เหี้ยตลก
ต้องดาว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงก็ไป spoil มัน
เอางี้ว่ะเอาแบบนี้ไฮนะผมทำกับข้าวเนี่ยพี่ลองมาขาย ผมบอกให้เป็นรายการที่ลูกค้าต้องเข้าเยอะมาก
ทำไม
เพราะว่าคอนเซปต์ดีกล้องถ่ายดี
เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่รู้กู ก็ไม่มีใครบอกสูตรเหี้ยอะไรกูกูก็ใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่อะไร ใส่อะไรบ้างอะมึงต้องใส่แป้งอีกหน่อยเพราะว่าพี่ป๊อปมันยังไม่ยังไม่หนึบเลย
กูว่าก็คล้ายๆนะ
คล้ายๆกับพ่อปลาเหรอ
พ่อโทรมา
คล้ายๆตีน
พี่พี่โอ๊ตแขกรับเชิญ
ใครโทรมารับก่อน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 
พ่อว่าไงครับ
ซื้อพวงมาลัยน้ำไปถวายเจ้าปึกกือบอกกล่าวให้แล้วนะตั้งแต่เช้าแล้ว
พ่อไอ้เมื่อวานทำไมอังกฤษไม่เข้าเลยบอลน่ะ
โอ้ยอังกฤษเล่นอืดพ่อก็ดูสองนัด
อ๋ออังกฤษแล้ว
พ่อแทงป่ะถามพ่อแทงป่ะพ่อ
แล้วมัน มันเล่นไม่ได้เรื่องอะไรเสมอไม่ใช่เหรอเมื่อคืนอ่ะ
พ่อพ่ออยู่พ่ออยู่ทีมไหนพ่ออยู่ทีมไหน
เสมอดิไม่แต่พ่อพ่ออยู่ทีมไหนเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานเหรอพ่อคู่นี้พ่อไม่ได้เล่นเลยพ่อไม่เอา
อ๋อพ่อไม่เล่นคู่นี้
พ่อเล่นคู่อื่นเหรอ
พ่อเล่นคู่อื่นใช่ป่ะ
โชคดีนะพ่อยังพอ
ไม่ไม่พูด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 ถึงถ้าถ้าเกิดพ่อเล่นนะพ่อพ่อจะไม่เล่นละแต่คืนนี้นะหนูเล่นฝรั่งเศสกับเยอรมันไปเลย
พ่อยังพอเลี้ยวเลี้ยวออก
เป็นไงเป็นไง
ทัศนะ
เราเตะกันเยอะมันเพราะว่าตำรวจมาบ้านพ่อไหม
ชัวร์นะพ่อ
ตำรวจไม่มาหรอกเพราะว่ามันไม่มีให้เล่นมันมันคล้ายๆให้บ้านไม่มีคนแทงไงมันเสียให้ตำรวจสามสี่หมื่นมันจะคุ้มอะไรเสียให้ตำรวจสามสี่หมื่นมันจะคุ้มอะไรมันเสียให้ตำรวจสามสี่หมื่นมันจะคุ้มอะไรล่ะ
โอเคพ่อ โอเคโอเคเดี๋ยวว่ากันพ่อ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรธรรมชาติเลย
ไอ้เหี้ยดีสัส เออขอขอช้อนเลยครับช้อน
อันอันนี้เสร็จแล้วเหรอคะ
ไม่รู้มันตักให้กูแล้วอะ
พี่บอลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
มั้งเสร็จแล้วมั้งแต่กูว่าอันนี้เค็มนะเค็มไหม
ร้อน
เฮ้ยไม่ยากเลยพ่อปลา
ไม่ยากเลยขนาดแม่งไม่บอกสูตรเลยกูกูก็ใส่ไปเรื่อยๆ เหี้ยทำไงให้สวยวะ
ลงลองพื้นหน่อยดิ
ไม่มีคำว่าอร่อยเลยอ่ะพี่
ต้องใส่ ต้องใส่น้ำได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
พี่โอ๊ตหน้ายิ้มยิ้มให้หน่อยค่ะ
เอาข้าวกองมากินเถอะ
ไอ้เหี้ยแล้วอากาศอย่างนี้มึงให้กูนั่งแดกกระเพาะปลากัน
แล้วทำไมเราถึงต้องทำกระเพาะปลาคุณหยง
ก็จะได้เข้ากับเซตแค่นั้นเองค่ะพี่โอ๊ต
แต่ตำรวจเขาไม่มาแล้วออกเลย
เอาเอาเอาชอบ
สามหมื่น
สามสี่หมื่นตำรวจเขาจ่ายไปแล้วมาเลย
อยากรู้ประเด็นที่ว่าดาราเขาชอบร้องเรียนว่าแบบพี่แจ็คอะหลอกขายของปลอมให้อันนี้คือมันจริงๆหรือว่าจริงๆมันเป็นคอนเทนต์
การแสดง
ถามจริงๆเลยเคยขายของปลอมป่ะ
เคยพลาด
แล้วขายให้ใคร
ไอ้เฟิร์น
นึกว่ากูตัด
ไม่มีโอ๊ตปราโมทย์เหรอ
ของเขาไม่ได้เนี่ยถ้าขายของปลอมโอ๊ตปราโมทย์เสียเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหบอกต่อยับเลยกูเสียเลย
มีอิทธิพลเหรอ
วนเลย
พี่พี่แจ็คเขาคือเขามาเสนอขายให้พี่โอ๊ตเองเลยป่ะหรือว่าพี่โอ๊ตเป็นคนไปไปถาม
แรกๆอ่ะมันทักมาเฮ้ยพี่เล่นแบบบิกด้วยเหรอน่าไม่รู้ละแม่งหาลูกค้าไอ้แบบคือมันบอกว่าสั่งกับผมได้
แปลว่าพี่แจ็คต้องมองแล้วว่าวันนี้พี่แจ็คจะขายให้ใครดาราคนนี้ต้องขายอันนี้ดาราคนนี้ต้องขายนี้
จริงๆไม่ได้เป็นอาชีพนะแต่มันช็อตเพราะว่าผมอะไปนี่ไปผ่อนฮกลกซิ่วเขา
ฮะ แล้วทำไมต้องผ่อนอะโฮลงซิ่ว
เงินมันไม่พอ สวยไงแต่มันแพง
เท่าไหร่
แสนนะบอกท่านขอผ่อนทีละองค์ได้ไหมเขาก็ให้
แล้วทุกวันนี้โฮลซิลหมุนไปยัง
เหลืออีกองค์หนึ่งตอนนี้ครบสอง
ซิ่วไม่มาเหรอ
ยัง
ท่านซิ่วท่านซิ่วยังไม่อยู่
ท่านยังไม่มา
แล้วมึงจะซื้อบ้านจริงปะ
บ้านไม่ซื้อแล้วหลังที่ไปโพสต์ขายอ่ะคือเอากระแสเฉยว่าถ้าใครจะซื้อเนี่ยเราก็ขายนะ
แล้วบ้านนั้นบ้านใคร
ผมซื้อต่อป่าโน้ตเชิญยิ้มอ่ะเพราะป่าโน้ตให้ผมเล่นหนังเรื่องหลวงพี่เท่ง
อ๋อ อ่า
ผมบอกป๋าป๋าไม่ต้องให้ค่าตัวผมหรอกให้บ้านผมแล้วกัน
โอ้ยเหี้ย
ป๋าบอก ให้เงินแหละบ้านมันแพง ก็เลยบอกเขาว่าขอเป็นดาวแล้วกันซื้อต่อเขาความสุขของเราเว้ยเราอยากให้พ่อกับแม่มาอยู่เว้ยในกรุงเทพเราก็แบบพ่อได้บ้านในกรุงเทพนะแต่เอาพ่อหนีมาจากสระบุรีเพราะว่าพ่อติดพนันฟุตบอล
อ้าว
อ่าจริงหรือเปล่าเนี่ยพ่อติดพนันฟุตบอล
โอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอเท่าไหร่นะ แล้วเราก็เอาพ่อมาอยู่ที่กรุงเทพเราก็เนี่ยรอดแล้วไม่ต้องเสียบอลอะไรแล้วปรากฏว่าย้ายจากสระบุรีมาอยู่กรุงเทพอะรอพอเป็นโต๊ะบอลเลย
เย็ดเค
จริงอยู่นี่เสร็จปุ๊บผมก็เลยแบบว่าอยากให้พ่อเลิกอ่ะเพราะว่าเงินมันออกจากบ้านเราอ่ะเราก็เลยแบบพ่อแทงกับโต๊ะผมนี่เงินพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ได้กินพ่อผมหรอก
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
หมดตั้งแต่บอลโลกแล้ว
นี่ไง โอ้โหบอลเชิญยิ้ม ทำงานมาในวงการเคยมีเรื่องมีราวใครปะเนี่ยเล่นเยอะๆแล้วแบบมีแบบรุ่นคงรุ่นพี่ไม่ชอบอะไรอย่างงี้ปะ
อ่ามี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 รุ่นพี่ในวงการดังอยู่นะโกรธเลยแหละ
แล้วแล้วสนิทกันอยู่กันอยู่แล้วปะ
กลัว ก็สนิทนะแต่เขาไม่สนิทกับเราหรอกดูแล้ว <laughs> คืออย่างอย่างอย่างพวกพี่ฮะคือจะรู้แล้วว่าอ่าเล่นไปจังหวะไหนอะไรเงี้ยได้อย่างเงี้ยแต่พี่คนนั้นนะเขาจะเป็นเวแบบว่าเฮ้ยเล่นไรเล่นไรเราก็เสียเซลล์นึงแล้วเราก็จะเบาว
อ่า ใครัใครใครใคร
นนั้นเช่าชุดมาไม่คุ้มเลย
พูดได้พูดได้ไม่ออกไม่ออกพูดใคร
พ่อผมยังเอาออกเลย
ไม่เอาออกไม่ออกนี่ไม่เอาออกจริง
นี่มึงหันหลังแล้วมึงบอกมันอย่างนี้
เออเออใครใคร
ไม่อะดิ
มึงก็เอามือมีมีมีไว้มือมีไว้มือมีไว้ ตด ตดใส่พี่ป๊อป แจ็คฟุตเลยเฮีย
ไอ้เฮียเนี่ยกูบอกได้เลยว่ากูไปร้องเพลงคอนเสิร์ต จี ที เอส สมัยที่แบบแฟนฉันน่ะมึงขึ้นไปบนเวที
ครับพี่
คนดูเป็นพันแม่งขึ้นไปถึงเล่นมุกไม่ตลกแม่งหันมาแม่งถกกางเกงไปครึ่งแล้วแม่งก็หันไปแล้วก็สวัสดีครับคนดูและหันทั้งตูดอ่ะคือดอกจันอ่ะ
ใช่เหรอ
มึงเนี่ยแหละ
ผมเยี่ยขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงสาบานว่ามึงไม่เคยทำ
ตอนเด็กผมไม่รู้ตัวจริงอย่างพี่ปั๊บโป
มึงถกจริงเปล่ามึงถกจริงเปล่าล่ะ
จำไม่ได้เนี่ยอย่างพี่ปั๊บโปโต้ก็มาเล่าตอนเด็กให้วีรกรรมผมฟังเว้ย
เดี๋ยว
มึงทำอะไรพี่ปั๊บ
ตอนเด็กไปกวนตีนเขาไงจนแกโมโหอ่ะแล้วแกคำถามอะไรเอ่ยอ่ะแกบอกแจ็คแจ็คตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่ ครับพี่อ่ารถไฟอะไรลอยได้รถไฟอะไรลอยได้วะแล้วก็หันไปหาไอ้แน็กอะไรวะแน็กรถไฟลอยได้วะพี่ปั๊บก็หันมาเลยรถไฟบ้านพ่อมันลอยได้รถไฟบ้านพ่อมันลอยได้
ไอ้เหี้ยปั๊บเนี่ยกูไม่เคยเห็นพูดคำหยาบกับใครเลยนะ
จริง จริง
ซึ่งก็ถูกของเขาแล้วเราไม่ได้โกรธเขานะแต่เขาแนวแนวกวนตีนนะ
เออ
อ๋อแล้วก็แบบเออเรื่องพี่กบแท็กซี่อ่ะ
เออ
ตอนนั้นแฟนฉันมันดังๆเลยแล้วเขาจะให้เลือกนักร้องว่านักร้องคนไหนอยากเลียนแบบแล้วมันมีคนหนึ่งไอ้ไตตีอ้วนๆอ่ะแม่งแย่งผมก่อนไปแย่งพี่แบงค์วงแคสผมก็ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะชอบใครดีวะก็เลยนึกขึ้นได้เออเอาวะหัวโล้นเหมือนกันกบแท็กซี่แม่งเลย
อ่า
ผมก็เลยไปร้องเพลงพี่กบแท็กซี่เขาก็เลยคิดโอ้โหน้องแจ็คปลื้มเราเอาผมเล่น เอ็ม วี เลย
มึงคิดภาพพี่กบ กำลังนั่งดูเทปนี้อยู่
พี่กบโทษดีพี่พี่เหมือนพี่แบงค์พี่เหมือนพี่แบงค์
พี่พี่แจ็คจริงๆดูก้าวร้าวแต่จริงๆเขาเป็นคนแบบช่วยเหลือคนเยอะเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่เลยเหรอ
ช่วยเหลือเยอะอยู่
<laughs> จะเข้าประเด็นนี้ไหม
ไม่ประเด็นนี้ตัดออกไปเลย
ตามไปเลย
เมื่อกี้สนุกแล้ว
ไอตอนไอตอนสมัยแฟนฉันดังๆอ่ะแล้วพี่แนทเกษรินดังๆอ่ะจำได้ป่ะเขาเจอผมเว้ยเขาก็มาทักผม
อ่า
ในหัวเราตกใจเพราะเราเก่งไง
นันเสือกไปดูของเขามา
ไปไลฟ์แผ่นขายอะดิไปไลฟ์แผ่นขายอะดิ เฮียตอนเด็กอ่ะ
เออแล้วไงแล้วไง
ผมก็ได้กำไรยับเลยตอนนั้นอ่ะแต่ก็เอาเงินไปทำบุญส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูอยากรู้ว่าเขาทักแล้วยังไงต่อ
เก่งไงกลัวเขาจับได้ว่าเราไลฟ์แผ่นเขาขาย
อยากให้พี่ป๊อปขายของให้พี่แจ็คบ้างวันนี้พี่ป๊อปเตรียมมา
ได้
ฮะที่มีขายของด้วยเหรอ
ไอ้เชี่ย
แจ็คตัวนี้
ครับพี่ชาย
จริงๆตัวเนี้ย limited edition ฝากขายให้หน่อยว่าเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยขายเลยเสื้อพี่ป๊อปตัวผ้าเขาเนี่ยนิ่มแล้วกิลเดน
เออ
กิลเดนแปลว่าอะไร
เสื้อยี่ห้อกิลเดน
อ๋อกิลเดนเราโทดังแล้วก็เนี่ย เนี่ยใส่ไปอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งผ้าสบาย
อ่า
แล้วสองคือบางทีคนอาจจะมองว่าเอ้ยเสื้อกันหนาวเนี่ยมัน
ไม่เสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาว
เออเสื้อแขนยาวเนี่ยมันมันหนาวหรือเปล่า
เออ
มันร้อนหรือเปล่า
เออมันร้อนหรือเปล่า
กูฟ้องร้องมาได้ไหม
ไม่ร้อน ตัวนี้ราคาอะไร
ห้าร้อยห้าสิบ
เฮ้ยไม่แพงนะเว้ยเนี่ย
ไม่แพงดิ
ไม่แพงนะเนี่ย
เดี๋ยวแลกกับตัวในมึง
กิลเด้นเอาพี่เก็บไปก่อน <laughs> ทักไปที่ไหนถ้าใครสนใจ
ปองกูลสโตร์
ปองกูลโซใครซีเอฟ
ปองกูล dot store
ในไหนอะ
LINE Shop
Online shop
เอ้ยเหี้ยอยู่ดีก็ขายของว่ะไม่ได้อันเนี้ยรายได้เนี่ยไม่ได้ให้กูนะรายได้ให้กับวงดนตรีกูที่มันไม่มีงานอยู่ตอนนี้
จริงไหมเนี่ย อ๋อคือทำเพราะมีคอนเซปต์ว่านักดนตรีของวงพี่เนี่ย
ใช่
รายได้ทั้งหมดให้เขา
ใช่
โอ้นี่ดีเลยขอร่วมทำด้วยเลย สองตัว
เยดโด
ผมมาทำเพราะว่าเป็นคนชอบใจบุญนะ
อยู่ดีอย่าบอกนะว่าลากเข้าคอนเทนต์ที่มึงทิ้งไว้อะ
ใช่ชอบชอบชอบทำบุญไม่รู้เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดหลายๆอาชีพก็มีปัญหากันหมดตอนนี้ก็ถือว่าพี่ป๊อปน่ารักมากดีเลยอันนี้ดีเลย
แล้วพี่แจ็คก็เลยผันตัวเองมาเป็นนักร้องเหรอคะตอนนี้ช่วงนี้
ไม่ทำไมอยู่ดีมึงอยากมาแบบปล่อยซิงเกิลจริงจัง
ขี้เบื่อเล่นมุกแบบแต่ละปีเนี่ยต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยอย่างเช่นปีสองปีก่อนเนี่ยเล่นแต่ละคร dialogue มีประโยคเดียวเลยนายนายเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับนาย
เออจริงๆไอ้สัส
ทั้งเรื่องมีแค่นี้เลยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองแนวใหม่บ้างตอนนี้ก็เริ่มมาทำเพลงกะทำว่าให้คนอำปรากฏเพลงมาปุ๊บทีนี้ก็โอ้โหลืมตัวเลย
อันนี้เท่าไหร่กี่วิวแล้วนะ
เก้าสิบเอ็ดล้านวิว
เก้าสิบเอ็ดล้านวิวเยดโด
มากกว่ากูอีกอะใครใครทำใครทำใครทำ
ไอ้เพียวครับ
เพียวไหน
ไอ้เพียวไอ้เพียวทางผ่านอ่ะมันเจ็บต้นต้นร้องไห้น่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไปเจอมันในรายการนึงบอกไอ้เพียวว่าเฮ้ยเพียวชีวิตผมแม่งเกิดมาเพื่ออกหักว่ะ มันก็แต่งมาเลยแล้วก็พระเอก เอ็ม วี คือโอ๊ตปราโมทย์นะต้องเป็นโอ๊ตเท่านั้นนะไม่งั้นไม่ไม่ปล่อยเพลง
เพราะอะไรคะ
เพราะอะไรเพราะกูฟรีไงไอสัตว์ กูไม่เอาตังค์กูไม่เอาตังค์ตอนบอกให้มันอ่ะถ้ากูไม่เอาตังค์
เขาเป็น พี่ป๊อปเขาใจดีมากนะคือได้ใจเราเลยอ่ะ
ขนาดได้ใจกูนะยังมาหลอกขายของกูอีก
ก็ตอนดิวมารายการเขาไม่ได้พูดอะไรเลยพี่แจ็คเขาพูดว่าเขามีบุญคุณกับผมเขามีบุญคุณกับผมพูดอยู่อย่างเงี้ย
เห็นปะ
เหมือนมึงจะตายเหมือนกันนะเขาไม่พูดกับผม
เขามีบุญคุณกับผมเขามีบุญคุณกับผมเขาวางเสร็จปุ๊บเขาให้เท่าไหร่ครับเขาให้เท่าไหร่ครับ
ไม่แต่มันเรียกค่าตัวมาถูกนะกูต้องเพิ่มให้มันด้วย
อ๋อเหรอ สุดยอด
มาด้วยใจมาด้วยใจเพราะว่าเขา
ใช่ใช่เพราะอยาก
งั้นก็ไม่ต้องเอาละเงิน
เขา แต่ก็แล้วแต่เขาลุกเขาเสียถ้าเขาไม่ให้อะ
แล้วทำไมไอเพลงเกิดมาเพื่ออกหักเนี่ยทำไมต้องเป็นโอ๊ตปราโมทย์
เรามองว่าคนที่หลอกไล่ๆเราเนี่ยคือคุณโอ๊ตนะ
มันด่ามึงนะ
หล่อเลยเลยเหรอ
มันด่ามึงอยู่นะ
เอาจริงนะกูจะโกรธตัวนี้แหละแจ็ค
พูดเล่นพูดเล่นเอางี้เอาสรุปเลยเลือกคนนี้เพราะว่าเขามีเสื้อผ้าเยอะทีมงานผมไม่มีเสื้อผ้าคอตูม
มึงก็ไม่มีงบเสื้อผ้าด้วย
ไม่มีอะไรเลย
ถูกแล้วเห็นแล้วแต่คนนี้แหละมันแต่งตัวจัด
เออ
อ๋อ
เผื่อเอาเขามาเล่นเขาจะเตรียมชุดมาให้เราสี่ชุดแต่ไม่ลืมบุญคุณไงถูกปะล่ะพี่เนี่ยพี่ก็ได้แล้วหน้าสื่อพี่ก็ดีแล้ว
มึงอยู่ในวงการนานเกินไปแล้วไอ้แจ็คกูบอกได้เลย
แล้วเพลงที่สองทิ้งเราทำไม
คือเหมือนประมาณว่าเฮ้ยทำไมคนเราชอบโดนทิ้งวะมันก็เป็นคำถามว่าทิ้งเราทำไมเพราะตอนแรกอะผมชื่อเพลงภาษาอังกฤษอะ
ชื่อ
ฮันดูอะฮันดูอะฮันดูอะ
อัน อันดูพ่ออันดู
ฮัน ฮันดูโซโลอะไรไอ้เหี้ย
เพลงเพลงพี่อันดูอะ
เออ
อันดูคืออะไร
มึงไม่รู้จักอันดูเหรอ
ไม่รู้เลยมันนึกว่าเป็นเพลงแนวภาษาอังกฤษ
โอ้ยเอ้ย มึงเคยเล่นโทรศัพท์แล้วมึงแบบพิมพ์ผิดแล้วก็กดลบหนึ่งครั้งอ่ะ
อันฟอร์อันฟอร์
โอเคเฮียไม่ต้องมาสนใจเพลงกูเอาเพลงมึงนะไอ้สัตว์
โทษครับ
เราให้เขาร้องเพลงให้ฟังไหมเออธรรมเนียมธรรมเนียมหน่อย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย มาเลย
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงของ <laughs> เพลงอะไร
เพลงมึงเลยเกิดมาเพื่ออกหักเลย
ทำไมเธอถึงใจ ร้ายกับไม่ร้องนานแล้วอะพี่
มาต้อง มาต้องมาต้อง
ไม่ได้แกล้งพี่มันมันพูดเยอะช่วงนี้ทำงานพูดเยอะ
ทำไมเธอจึงคีนี้มา ว่าชื่อที่ทำไมเธอจึง
ทำไมเธอถึงใจ
มึง
ร้าย
มึงคอรัสทำไมอ่ะมึงคอรัสทำไมอ่ะแจ็ค
ไม่ได้ว่ะพี่ไม่ได้ร้องนานแล้วอ่ะ เอาเพลงอื่นเถอะ
เอ้า
เอ้า
บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ มันเจ็บตรงที่เธอเอา
หัว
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 หัวใจ
ฉันไป
ฉันไป
ย่ำย
ย่ำยีี
สุดท้ายรักแท้ต้องแพ้คนหลา
สุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลา
ย
ย
ใจ
ใจ
เหมือนเพลงไอโอ๊ตแล้วมึงมาร้องอ่ะ
ผมร้องเพลงพี่ป๊อปพอนะ
เอ้ยเอาขอฟัง
อ้าว อันดู
จริง
ขอฟัง
แค่เสี้ยวนาทีที่ทัน
เสี้ยวนาที
เดี๋ยวผมดูเนื้อแป๊บนึงนะพี่
ห้ามใจ ไม่เคยจะคิดว่า
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเป็นในนานในวันสุดท้าย กดอันดูตรงไหนมีทางไหนไหมให้แก้ แก้ ตัว
ไอ้นี่เหมือนรู้
แก้ ตัว
กูรู้ว่าตัวเนี้ยไม่น่าจะถึง
ไอ้นี่รอเลย
ไอ้เหี้ย กดอ่านดูตรงไหนมีทางได้ไหม
ให้แก้ตัว
เออทำไงวะตุ๊ตุ๊ตุ๊ตัวยาวๆอ่ะ
ก็หลบเสียงดิ
ไม่ได้เลยอ่ะเขาถอนหน่อยท่อนเดียวเลยร้องเลย
กดอันดูตรง
ตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัว
อันดู
ฝืนด้วย
ในวันที่สา
สา
ย
ยไปกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
นี่ร้องได้
เออได้ได้ได้แล้ว พี่ร้องสากลฟีดกับผมป่ะ
เอาจริงเมื่อกูฟังไม่ต้องไปถึงสากลหรอกไอ้เหี้ยเอาเอาเราที่มีกันก่อนเนี่ยแหละ
ไปลากันดีกว่าค่ะ
เออ
อาเจอกัน อี พี หน้าครับขอบคุณครับให้ขอบคุณแจ็คด้วยนะไอ้แจ็คมึงตอนนี้มึงทำอะไรอยู่บ้างนะ
เออ
ตอนนี้อะลูกพี่ก็มีเพลงครับแล้วก็มีปล่อยเพลงในเร็วๆนี้ครับผมแล้วก็ฝากขอของดาราครับผมแล้วก็มีแฟนฉันหนึ่งคืน
อ่า อ่า
คอนเซ็ปต์เป็นไงแฟนฉันหนึ่งคืน
ดิว ก็จะเอาพี่ๆดารามานอนด้วยครับ
นอนจริงๆเลยใช่ไหม
นอนจริงต้องนอนครับไม่โกหกเป็นแฟนเราหนึ่งวันครับแต่ตั้งตั้งกล้องตอนตอนนอนนะครับสมมติเรานอนกับดาราอยู่เงี้ยนอนปุ๊บแล้วก็ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายทั้งคืนเลย
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับนอนจริงแต่ถ้าเขาสะกิดก็หมุนกล้องไปอีกฝั่ง
มึงออนในประเทศจริงๆใช่ไหม
<laughs>
เฮ้ยแต่มันมันกำกับหนังด้วยฮะแจ็คมันกำกับหนังด้วยฮะ
ไอ้เหี้ย จริงเหรอ
กำกับหนังเลยพี่
เรื่องอะไร
อ่าแดงพระโขนงครับ
ที่กำกับจริงไหมเนี่ย
จริงพี่กำกับไอพี่หม่ำครับพี่หม่ำให้โอกาสกำกับไอเอ็กอะ
เอ็กซ์ผู้กำกับเหรอ
ไอเอ็กอะที่อยู่ร้อยเอ็ดอะ
อ๋อไอเอ็ก
เออ
กูรู้จักกับมึงไหมเนี่ยไอ้สัส เอ็กไหนเนี่ย
อ่ะเจอกันครับ อี พี หน้าครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณแจ็คด้วยบ๊ายบาย
อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันครับ
เย้